หลังจากที่สถานการณ์การส่งออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ประเทศไทยมีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ต้องการเร่งรัดมูลค่าการส่งออกให้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อรักษาระดับให้ได้ตามเป้าหมายการส่งออกที่ตั้งไว้ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสอง ภายในปีนี้ โดยพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เตรียมผลักดันแผนการส่งออกพิเศษ หรือ Action Plan ซึ่งจะทำควบคู่ไปกับแผนการดำเนินงานปกติ โดยการผลักดันสินค้าใน สี่ กลุ่ม ที่มีมูลค่าการส่งออกสูง คือกลุ่มอุตสาหกรรมหนัก เช่นรถยนต์ อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ตั้งเป้ามูลค่าการส่งออกให้ได้ ห้าหมื่น ล้านบาท จากเป้าเดิม สามหมื่นสามพัน ล้านบาทอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร ตั้งเป้ามูลค่าการส่งออก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท จากเดิม เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท อุตสาหกรรมปิโตรเคมีและพลาสติก ตั้งเป้ามูลค่าการส่งออก หนึ่งหมื่น ล้านบาท จากเดิม หกพันสามร้อย ล้านบาท และอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ ตั้งเป้ามูลค่าการส่งออกไว้ที่มูลค่า ห้าพัน ล้านบาท จากเดิม สามพัน ล้านบาท ซึ่งจะเริ่มดำเนินการในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
เรียนให้ทราบว่าทั้งหมดนี้จะทำเป็นแผนพิเศษขึ้นมานะครับ ส่วนการดำเนินงานตามแผนงานปกติก็ดำเนินการไป หรือว่าที่ผมใช้คำว่าแท็กหนึ่งถ้าแท็กหนึ่งนี่คือการที่กรมส่งออกในสคเขาจะดำเนินการเรื่องตามแผนงานโครงการเข้าไปนะครับ สิ่งที่ผมพูดคือแท็กสองนะครับที่จะเพิ่มเติมพวกนี้เข้าไป
สำหรับการดำเนินงานแผนการส่งออกพิเศษ กระทรวงพาณิชย์วางแผนสินค้าใน สาม กลุ่มแรก คือกลุ่มอุตสาหกรรมหนัก อุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร และอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและพลาสติก จะเริ่มดำเนินการในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ โดยจะเริ่มนัดประชุมหารือกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมต่างๆ ส่วนอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ จะเริ่มดำเนินการในเดือนตุลาคมนี้นอกจากนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมจะมีแผนเดินทางไปยังประเทศแอฟริกาใต้ และประเทศโมเซมบิก เพื่อเจรจาการค้าข้าว ยางพารา รถยนต์ สิ่งทอและอัญมณี เพื่อขยายกลุ่มลูกค้า และวางแผนจะขยายตลาดไปสู่เมืองใหม่ของประเทศจีน เพื่อผลักดันมูลค่าการส่งออกให้เป็นไปตามเป้าหมาย พร้อมกันนี้ยังได้เน้นย้ำการมุ่งส่งออกสินค้าไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ประเทศไทยได้รับการต่ออายุในโครงการ จี เอส พี ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยผู้ประกอบการไทยจะได้สิทธิ์ได้รับการยกเว้นภาษีอากรขาเข้าสหรัฐ จากอัตราปกติที่อยู่ระหว่างร้อยละ สี่จุดห้า ถึง ยี่สิบ เพื่อรักษาความเป็นคู่ค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา รวมถึงจะมีแผนการดำเนินงานเพิ่มมูลค่าการค้ากับประเทศอิสราเอล จากมูลค่า เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เป็น สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ภายใน ห้า ปีนี้
โดยมีการพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมในอุตสาหกรรมแฟชั่นให้เกิดการพัฒนาจัดงานในครั้งนี้นะคะวัตถุประสงค์บันทึกความร่วมมือของ เอ็ม โอ ยู นะคะ